จ้ะเพื่อนๆ วันนี้ยายพินจะมานำเสนอ วิธีปลูกบอนเนาะ ปลูกบอนปลูกว่านอ่ะ ปลูกตรงไหนก็ได้จ้ะ ไม่จำเป็นต้องใช้ไม้แพงๆนะ อันนี้คือบอนใต้จ้ะ อีนกกระทาและอีนี้อะไรนะ วัวแดงหรือเปล่ายายพินก็จำชื่อไม่ได้เนาะเนี่ยยายพินสั่งมาอยู่ สวยมากจ้ะเนี่ยเห็นไหม แต่อันนี้บอนบ้านยายพินเนาะ หนุมานจ้ะ ยายพินจะมาและไอ้นี่ อะไรเก้ากรุงไกเซอร์ แล้วยายพินจะมานำเสนอวันนี้วิธีการปลูกบอนปลูกว่านปลูกยังไงให้สวย ปลูกในไหปลาร้ายังสวยเลยจ้ะ เดี๋ยวยายพินจะนำเสนอให้ดูนะจ๊ะ แน่ อุปกรณ์เหลือใช้เลยในบ้านเห็นไหมอันนี้จันแดง จันแดงธรรมดาจ้ะ ปลูกไว้ตั้งบนโต๊ะกาแฟจ้ะไม่ต้องเจาะต้องด้านได้นะเพราะไม้พวกนี้เขาสามารถอยู่ในน้ำโตในน้ำได้เลยจ้ะเนี่ยหาทรายสวยๆมาโรยหน่อยจ้ะหินสีสวยๆมาปิดหน่อยเนาะได้แล้วนะจ้ะ แก้วกาแฟลูกใหญ่ๆนะจ๊ะใช้ได้จ้ะสวยสวยแน่ๆเชื่อยายพิน และอีนี้เสน่ห์จันหอมเนาะเสน่ห์จันหอมเนี่ย แก้วใสๆเนี่ยอันนี้แก้วแจกมาเนาะแถวบ้านยายพินก็ชำร่วยมาแก้วเงี้ยเอาทรายใส่ อันนี้เสน่ห์จันหอมจ้ะ ยายพินชำไว้เนี่ย ใส่ไปได้เลยจ้ะ เอาไว้ตั้งบนโต๊ะทำงานก็ได้อะไรก็ได้พอใส่เสร็จปุ๊บเนี่ย ทรายหยาบใส่ไปเลยจ้ะทรายก่อสร้างแล้วนี่แหละจ้ะ เอาน้ำใส่พอน้ำมันแห้งเราก็เติมน้ำเพราะไอเนี้ยเราจะเห็นรากเขาด้วยจ้ะแก้วใสๆนะเห็นไหม เพื่อนๆน่ารักไหม สวยจริงจ้ะ ถึงบอกของไทยปลูกยังไงก็สวยนี่จันหอมนะจ๊ะ และนี่จันแดง เราจะปลูกตรงไหนก็ได้ปลูกยังไงก็ได้ปลูกใส่อะไรก็ได้สวยเหมือนกันจ้ะ แต่นี่มาปลูกบอนมั่งอันนี้ครกตำส้มนะจ๊ะลูกหนึ่ง20 บาทจ้ะ ของเด็กเล่นเอามาปลูกได้ ปลูกอะไรดี บอนนี่เขาอยู่กับน้ำได้จ้ะยายพินจะบอกเลยจ้ะ ครกตำส้มปลูกอะไรดีนี่ ปลูกอะไรดี ปลูกอันนี้เลย ลายมือยายพินโดนเนาะ ยายพินใช้กล้องไม่ทันไอใช้ขาตั้งกล้องไม่ถนัดจ้ะ นี่จ้ะ ปลูกอะไรดี ปลูกเอาตัวนี้เลยเชื่อยายพินขอยายพินก่อนนะเดี๋ยวยายพินเอามือล้วงปลูกกันต้นนี้เลยเนาะในครก สวยจ้ะ เพื่อนๆดูสิสวยไหมสวยขนาดปลูกในครกตำน้ำพริกยังสวยเลยเห็นไหม ไม่จำเป็นต้องไปหาอะไรแพงๆมาปลูก ปีใหม่เนี่ยเราไปให้ใครก็ได้จ้ะแทนขนมเค้กขนมเปี๊ยะบางทีซื้อขนมเปี๊ยะกันกล่องละ100ซื้อมาดูอ้าวอยู่อีก2 วัน 3 วันหมดอายุโอ้โหต้องรีบกินขนมเค้กต้องรีบกินไม่กินเดี๋ยวหมดอายุ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ย ซื้อครก20 บาทซื้อต้นไม้20 บาท40 บาท เอาไปให้2 ต้นก็หมดไปแค่80 บาทอย่างหรู สวย เห็นไหม และอันนี้เท่าไหร่ แก้วฟรีมีอยู่ในบ้านเรา ซื้อต้นไม้2 ต้น30 บาท หมดไป30 บาท เอาไปให้เพื่อน เปิดทำงานมาชำร่วยเพื่อนมีเพื่อน20 คนหมดไปแค่300 บาทได้ของฝันให้เพื่อนละ สำหรับคนงบน้อยนะจ๊ะปีใหม่นี่ได้เลยจ้ะ เพื่อน10 คนก็หมดแค่300เพื่อน20 คนก็หมดแค่600 บาท แล้วเพื่อนๆรดน้ำเพื่อนๆก็คงจะไม่ลดล้นแก้วหรอกจ้ะแล้วอยู่ในนี้เขาอยู่ได้จ้ะ เขาก็จะโต โตพอประมาณจ้ะถ้าเกิดเขาอยู่ที่ฟางเขาก็จะโตเยอะแต่ถ้าเกิดเขาอยู่ที่แคบสารอาหารน้อยเขาก็จะเป็นไม้แคะจ้ะอันนี้จันหอมนะจ๊ะ มีเสน่ห์เสน่ห์เป็นคู่เห็นไหม ดูแล้วเนี่ยเห็นไหม สบายตาสบายใจและอันนี้มา ไหปลาร้า ไหปลาร้าปลูกอะไร นี่ไหปลาร้าปลูกได้ไหปลาร้าปลูกนี้เลยจ้ะ ไหปลาร้าต้นมันใหญ่ตัวมันไหมันสูงเนาะต้องปลูกอันต้นสูงเนี่ยนี่จ้ะเจ้ากรุงไกเซอร์ ยายพินจะปลูกเจ้ากรุงไกเซอร์ไว้ในไหปลาร้านะจ๊ะ เพื่อนๆคอยดูปีใหม่นะยายพินจะถ่ายรูปให้ดูว่ามันจะงามขนาดไหนบอนเนี่ยถึงเขาเราไม่ต้องรดน้ำมากจ้ะเราปลูกไว้ในนี้เขาสามารถอยู่ได้จ้ะ เขาปลูกในน้ำได้เลยจ้ะ ดูดินเนี่ย ไปกำปูของยายพิน มาเดี๋ยวยายพินเอาใส่ไหปลาร้าก่อนเนาะ ขอวางก่อนนะจ๊ะนี่จ้ะ ว่าไหปลาร้ามันใหญ่ไปมันน้อยไปเจอเพิ่มมานี้เลยเดี๋ยวนกกระทาไปอยู่ด้วย เพื่อนเห็นไหม ไม่นานเกินรอเขาก็จะเต็มไหละ ไม่ใช่หนอนนะ เดี๋ยวจะคิดว่าหนอน บอกไม่นานเท่าไหร่เขาก็จะเต็มไหเราต้องเหลือพื้นที่ว่างไว้รดน้ำมั่งจ้ะ ขอยายพินปลูกสองมือก่อนเนาะ ได้ยินนี้เนี่ยแก้ว จันดำ จันดำสวยๆที่เรามีอยู่เนาะ อันนี้ถ้าเขาอยู่กลางแจ้งสีเขาก็จะกัดเป็นสีเนี้ยสวยงามมากเลยจ้ะ วิธีการขยายพันธุ์เขาก็ไม่ได้ยากเลยนะเดี๋ยวยายพินหามีดก่อน เอามีดไว้ไหนเนี่ย ใครขโมยมีดยายพินไปเปล่า คนดูขโมยมีดยายพินไปเปล่าเนี่ยหาไม่เจออ้าวอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ นึกว่าคนดูแฟนคลับขโมยไปซะแล้วนะเนี่ยมีดเนี่ย จันดำสวยๆนี่เลยจ้ะ เอาต้นไหนดี ต้นที่สวยๆ ต้นใหญ่เอาไว้เลี้ยงกอ นี่จ้ะ ต้นนี้เนาะ หรือต้นนี้ดี เสียดาย จะตัดใจตัดสักต้นหนึ่ง ไว้ทำให้เพื่อนๆดูนี่ว่า เราสามารถปลูกได้เลยต้นไม้พวกนี้ปลูกง่ายๆจ้ะ จ้ะเขามีรากแล้วเนี่ยอึ๊บ นี่จ้ะเห็นไหม แค่นี้ก็ได้ละ เดี๋ยวพี่ล้างน้ำก่อนเนาะ เดี๋ยวขอเอาทรายออกสักหน่อยก่อนนะ เอาทรายออกสักหน่อยหนึ่งก่อนแล้วเอาทรายใส่ทีหลังเราต้องใส่ต้นไม้ไปก่อนแล้วถึงเอาทรายใส่ทีหลังจ้ะไม่งั้นเดี๋ยวรากจะงอทองหยอดดูทองหยอดเนี่ยดูเพื่อนๆดูเนี่ย เพื่อนๆดูนะหมาขี้อิจฉาเนี่ยถ้าเป็นจันขาวนะเขาขโมยกินใบหมดเลยจ้ะ ทำจันอื่นทำบอนเนี่ยไม่มีปัญหาถ้าทำจันขาวนะ ลักหมดกินหมดดูเนี่ย เพื่อนๆเคยเห็นหมาขี้อิจฉาไหม เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวจัดการทองหยอดก่อนจ้ะ ไอ้นี่ขวดกาแฟ ขวดกาแฟขวดเหล้าผัว ที่ไม่ได้กินไม่ได้ใช้แล้วอะจ้ะ อันนี้อะไรนะ ยายพินก็เรียกชื่อไม่ถูกสนาดูป่ะสนาดูหรือฟิโลก็ไม่รู้แต่ยายพินเรียกไม่ถูกหรอกนะอันเนี้ย แต่รู้ว่าเขาเรียกไวโอลินนั่นแหละยายพินเรียกไม่เป็นหรอกนะ ยายพินซื้อมาเขาเป็นต้นไม้ฟอกอากาศ นี่จ้ะเพื่อนๆ ตัดเลยจ้ะ ตัดแค่รากเขาอะ แค่ไหนเลยเขามีข้อเดี๋ยวเขาก็แตกใหม่นะจ๊ะยายพินตัดหลายรอบแล้วเนี่ยจ้ะ ตัดมาเดี๋ยวเขาก็แตกตัดมาเดี๋ยวเขาก็แตกเดี๋ยวยายพินจะทำให้ดูนะจ๊ะ จ้ะ จุ๊บ จ้ะ เพื่อนๆดูนะ เขาก็เลื้อยขึ้นไปเรื่อยๆจ้ะแค่นี้แหละจ้ะ เพื่อความสวยงามของต้นไม้บ้านเราเนี่ยเห็นไหม พอเราตัดไปปุ๊บเดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นมาใหม่อีกยายพินตัดหลายรอบแล้วเนี่ยพอเราตัดปุ๊บเขาก็มียอดใหม่ให้เราตัดอีกจ้ะ ไม่ต้องไปเสียดายจ้ะ ต้นไม้อะเรายิ่งตัดยิ่งแตกจ้ะ เนี่ยจ้ะ เนี่ย เพื่อนๆเชื่อไหมบอนสีชุดนี้จันดำ เสน่ห์จัน แล้วก็บอนสีชุดนี้ลงทุนไม่กี่บาทเลยจ้ะแต่ถ้าเราไปฝากเพื่อนๆนะปีใหม่นะรับรองสวยหรูจ้ะ น่ารักไหมจ๊ะ นี่มันกระมอมกระแมมหมดเนาะที่ยายพินทำเนี่ยนะ มันไม่ยากเลยจ้ะ เปลี่ยนความคิดกันเนาะปีใหม่แทนที่จะให้ ให้เหล้าให้ อะไรกันมาให้ต้นไม้กันดีกว่านะจ๊ะ เพื่อนเห็นไหม ความสวยงาม เปลี่ยนความคิดกันนะจ๊ะ ต้นไม้ถูกๆก็สามารถทำให้สวยได้จ้ะเนี่ยเห็นไหม อันนี้คือบอนบ้านๆนะจ๊ะราคาไม่แพงมากจ้ะ เนี่ยบอนป่าบอนใต้ยายพินก็มาทำได้จ้ะเสน่ห์จันดำ ยายพินขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเนาะเพลงมันดังมาก สวยจริงๆยังไงก็ยังช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดอะไรเป็นกำลังใจให้ยายพินบ้างนะจ๊ะ ยายพินก็จะเพาะบอนต่อแล้ว FC ยายพินให้บอนมาเยอะเลย ยายพินก็เก็บไว้ยังไม่ได้ชำเลยเนาะจะชำซะหน่อยวันนี้ กราบขอบพระคุณเพื่อนๆจริงจักจริงจักจากใจจริงจ้ะ